พระครูเกษมบุญสิรินะครับเจ้าคณะตำบลวัดโสก นะครับเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ
เปลี่ยนเลย
พร้อมด้วย ท่าน เลขานะครับเจ้าคณะตำบล นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉาม
พุทิธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉาม
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ิ สังฆังสรณังคัจฉาม
สังิฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ติ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ติ ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
อิทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยาม
สุราเมรยมัชฌปมาทฐา
ิ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปาทานิสีเลนะสุคติยันติ
สา
สีเลนะโภคสัมปทา
ธุ สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิสุทะเย
สา
ครับโอกาสต่อไปนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนายสามารถหิรัญคำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกมะงอยนะครับ ครับต่อไปอาราธนาอภิธรรมครับ
สาธุพรหมาจโรกาธิปติสหัมปติ กัตอัญชลีอันทิวรังอาญาจาธา สันติทัสสตปรชกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชา
นะโมตัสสะ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กุศลธรรมา
อกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารมณังวาสัทธารมณังวาคันธารมณังวารสารมณังวาโพธาภารมณังวาธัมมารมณังวายังยังวาปนาราปตาสมิงสมัยเยภัสโสโหติอวิเคโปโหติเยวาปนตาสมิงสมัยเยอัญเยปิอาติปติจสมุปปันนาอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุสลัง
ปัญจขันธา
รูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตัตถกตโมรูปขันโทยังกินจิรูปังอติตา คตปัจจุปันนะอาชาตังวาปหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาเหนังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกาชะอภิสัญโยหิตวาอภิสังคิปิตวาอายังบุจติรูปขันโท
สังฆโห
อสังขโหสังคหิเตนะอสังคหิตังอสังคหิเตนะสังคหิตังสังคหิเตนะสังคหิตังอสังคหิเตนะอสังคหิตังสัมปโยโควิปโยโคปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังคหิตัง
ปัญญาติโย
ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยาวิมุตโตอสมยาวิมุตโตกุปธรรมโมอกุปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคนตระภูพโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเรติโตอรหะอรหัตตายปฏิปันโน
ปุคโลอุปลา
ภาติสัจจิกัตถปรมัตเถนาติอามันตายโยสัจจิกัตโถปรมัตโถตโตโสปุคโรอุปราภาติสัจจิกัตถปรมัตเถนาตินะเหวังวัตตเพอาชานาหินิกหังหันจิปุคโรอุปราภาติสัจจิกัตถปรมัตเถนะเตนะวัตตเรวัตตเพโยสัจจิกะโทปรมัตโทตโตโสปุคโรอุปราภาติสัจจิกัตถปรมัตเถนาติมิจฉา
เยเกกิ
กุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมุราเยวาปนากุศลมุราสัพเพเตธัมมากุศลาเย เกจิกุสลาธัมมาสัพเพเตกุสลมูเรนะเอกมูราเยวาปนะกุสลมูเรนะเอกมูราสัพเพเตธัมมากุสลา
เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ถวายด้านในส่วนเจ้าภาพหลักนะครับมีเครื่องสังฆทานด้วยส่วนที่สองเจ้าภาพร่วมก็ถวายด้านนอกนะครับ ท่านที่เตรียมซองไว้แล้วก็ยกขึ้นนะครับจะได้นำกล่าวถวายทาน ครับพร้อมแล้วถวายทาน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินังวัตเมธานังอาสาวะขยาวหังโหตุ ทุติยัมปี สุทินังวัตเมธานังอาสาวะขยาวหังปัจจยทานังโหตุตติยัมปี สุทินังวัตเมธานังอาสาวะขยาวหังนิพพานังโหตุ
สาธุ
เครื่องสังฆทานถวายก่อนครับ เดี๋ยวหมอนจะมีเจ้าภาพถวายอีกที ถวายแล้วถวายใหม่นะครับ ให้ชุดสังฆทานเล็กอีกเลยสังฆทานเล็กชุดหนึ่งนะครับ เป็นยาแก้ไอพร้อมกับหมอนหนึ่งลูกนะครับ ครับเป็นยาประจำบ้านนะครับ เดี๋ยวเราถวายประจำวัด ครับเจ้าภาพหลักประกอบด้วยคุณพระเสนาการนิมนต์พระคุณเจ้าด้วยนะครับผม
อนิจจาวาตสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวาตสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
สาธุ
กรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังมริตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพ
พะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี อายุโกภวะอภิวันทนาสีลิสนิจัง
วุฒาปจาย
ยิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอัฏฐสิเมอากาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทาจาปุเปกตมนุ
สรัง
นายรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานมัต
ทายะ
เอวังติตันติยาตโยอายัญจะโคทักขินาทินาสังฆามิสุปฏิ
ทิตา ที
คาราตังนิตายาสถานโสอุปกาปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะ
ปูชา
จักตาอุราราพลัญจะภิกขุนมนุปตินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
พเทว
ตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
พักก่อนครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ครับ ก็ขอกราบประทานอภัยนะครับพอดี ผม กับเจ้าภาพกำลัง นะครับประสานกันเรื่องพิธีการต่างๆนะครับเกี่ยวกับการบำเพ็ญกุศลอยู่ด้านในนะครับคงจะเงียบไปนิดหนึ่ง ครับพี่น้องที่เคารพครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ